ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยผมอยู่กับผม Mr. Wora Beast และอยู่กับผม แล้วอยู่ในเกมรถถัง อะไรไม่รู้แหละ ซึ่งผมแอบเล่นมาก่อนแล้วซึ่งผมถ่ายไปแล้วแหละแต่เกมมันเกิดปัญหาแล้วมันหยุดคลิปเองอัตโนมัติ บวกกับเกมนี้มีโฆษณาเยอะก็เลยตอนแรกกะว่าจะเลิกถ่ายแต่ทำไปทำมา ก็ถ่ายแหละ โดยที่ตอนแรกผมสัญญาไว้ในคลิปนั้นนะ ในคลิปนั้นนะ ว่าผมจะตัดภาพไปตอนที่มีตังค์ 1,000 จะได้ซื้อคันนี้ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 900 นี่เผื่อใครไม่เห็นนะ ทุกคนเผื่อใครไม่เห็น ก็ตรง นี้ เนี่ย นี่เผื่อใครไม่เห็น สมรภูมินี่ เวล
Bullseye.
โดนซะ ดีไฟ หนวดกระทูลู
We ran out of fuel. Shoot! Bullseye. Death from above. We didn't even scratch him.
มันใกล้ตายแล้วแต่ เจ
Look out!
ข้าวัว ฆ่าตัวตายเอา ฆ่าหมูฆ่าตัวตายทำไมไอ้ควาย ทุกคนได้ยินเสียงตอนซื้อเมื่อกี้ไหม ไหนดูตอนยิงหน่อยสิ ผมจะซื้อคันนี้หรือว่าจะเก็บตังค์ซื้อคันนี้ เฮ้ยหรือว่าเราจะเก็บตังค์ซื้อไอ้นี่ดีวะ 4,000 บาท เก็บตังค์ซื้อ 4,000 ดีกว่า เดี๋ยวหนึ่งนะทุกคน มีโหมดใหม่สเต็ปเฟส ขออันที่ยิงไกลๆหน่อยอย่างเช่นอันนี้ ยิง โอ้ย มีเสียงเรือโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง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 โอเคเสียงเริ่มไปละ
Death from above.
แค่นี้มันก็ขยับไปไหนไม่ได้
Death from above.
เฮ้ยเก็บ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 
The cargo is picked up.
เว็บ นี่เกิดในสมรภูมิเพลิง โดนสมรภูมิเพลิงยิง โดนยิงสอง ใครมันจะไปรอดวะ เอายิงกันเอง
Missile released. Hit. Enemy can't move.
รีบอัดคลิปจะได้รีบกินข้าวเที่ยงเพราะตอนนี้โคตรหิว ทำไมไม่กินข้าวก่อนอัด
Nice.
โอ้โห โฆษณาโฆษณาโฆษณาเว็บกลับมาแล้ว ผมคิดว่าผมต้องถอยหลังไปเอาลูกกระสุนเพราะตอนนี้ลูกกระสุนผมแทบไม่เหลือแล้ว
Special cargo is picked up.
Yes yeah
Death from above.
ผมคิดว่ามันน่าจะตายในตานะ ดูสิตรงไหนมีกล่องบ้าง ไม่มีกล่องเลย อยู่ที่สูงได้เปรียบโว้ย
Missile released. He didn't even scratch him.
ขอบคุณสำหรับการเดินทาง ไอ้โง่
Shoot. Hit. Prepare for battle. Checking weapons.
อยู่สูงกว่าได้เปรียบ เดินรอบสองได้เปรียบ เว็บแป๊บนึงนะ ทุกคนกลับมาแล้ว อยู่ใกล้สุด โจมตี
The cargo is picked up.
Death from above.
เอาตัวรอดด้วยการดูโฆษณาทั้งปวง
Our superiority is undeniable.
เทพเจ้าที่รักษาผม แขวนเทพขวัญแขวนพระอุลตร้าแมน รอด เว็บ ไหนวะเนี่ย ชิ้นส่วนรถถัง โฆษณา เว็บโฆษณาอีกแล้ว เอามา20เลยอ่ะ บ้านหนึ่งนะอัพรถถัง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  ต้องไปฟาร์มตังให้ได้อย่างต่ำสัก1,000เพราะฉะนั้น เว็บ เข้าสู่วัฏจักรเดิม
Can't move. Fuel has ended. Missile released.
คนเลว
Missile released. Bullseye. Death from above.
เอาขึ้น
Nice.
ว้าวเสียว
Death from above.
เว้ยเว็บได้ skill เกินไปแล้ว
Bullseye. This was easy.
วัวนะกาสุกร ไม่เกิดก่อนกีด โดนเกย พีทีกับมนุษย์ รอบนี้เราจะไม่สู้กับบอทอีกแล้วเราจะสู้กับคนจริงๆดูซิว่าจะยากสักแค่ไหน รอริงรองเรือ เสร็จแล้วก็บอย แล้วก็บอย
Can't move. Hit.
วัวไม่รับตังทอน โอ้โหโอ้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 
We ran out of fuel. Shells fired. Bullseye. Vehicle can't move. We will.
แต่รับครับโฆษณากลับสู่สมรภูมิแบบคนไม่ใช่คนจริงเล่น เพราะเมื่อกี้ใครเห็นก็รู้แหละ แพ้รับคาบ
Can't move. Fuel has ended. Shoot.
ทำไมยิงไม่เคยโดนเลยวะ
No fuel. Shoot. Miss.
เว้ย อ่ะ อ่ะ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  เมื่อกี้คือดูโฆษณา มันเด้งหลุด เอา ทำไมมันค้างอ่ะ เอา แป๊บนึงเมื่อกี้ไปกดกล่องด้วยตังค์1,000มา ยังอัพต่อได้แต่ต้องใช้1,500โอ้ลิเจ็ด แป๊บนึงนะ โอ้ยฮึบแป๊ก แจ้งเตือน อยู่ที่สูงย่อมดีกว่า อยู่ที่ล่าหาที่หิน เองทำลายที่นา ชนะอย่างง่ายดาย เว้ ย ซะเหลือเกิน ชีวิต มันจะง่ายกว่านี้ ถ้าบนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโฆษณา ทำให้เสียงเหมือนจังวะ
Missile released.
มันมีพิษจีนมันมีพิษ มันมีพิษ เอ้ยโจมตี โอ้ย ได้สองกล่องเลย เอากล่องนี้เพราะไม่เคยใช้มาก่อน
Fuel has ended.
มันจะดีกว่าคว โอเค
From above. Damaged him. Easy.
ทายถูกว่าเป็นเพลงอะไรเอาเป็น1 ล้านหนึ่ง ไม่ใช่ล้านหนึ่งพันหนึ่ง มันติดบั๊กอะไรเนี่ย เอาหายแล้ว เอาเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะในคลิปเนี้ย วงเล็บในคลิปนี้ไม่ใช่ในช่องนี้ เกมสุดท้าย เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วให้ครบ20 นาทีแล้วมั้งหรือว่าเกินแล้ว
From above.
หนึ่งตัว ยิง
Death from above.
ยิง airdrop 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 โอ้ย โอ้ย กลับมาแล้ว Yeah. Woo. โอเค ก่อนจบคลิปขอ ยิงพื้นถัง300 รอบ